แห่ขอโชค ต้นมะพร้าว3ยอด ให้โชคมาแล้วหลายงวด มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ชาวบ้านแห่ขอโชคมะพร้าว3ยอดหลังให้โชคมาหลายปี เจ้าของเผยต้นไหนสูงกว่าฟ้าผ่าตายหมด เป็นร่างทรงสามเทพใครแอบเก็บลูกทางมะพร้าวจะมีอันเป็นไป นางแจ๋วแก้วพิบูลอายุ 66 ปี ชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูต้นมะพร้าวประหลาดที่มีความสูงประมาณ 10 เมตร อายุไม่ต่ำกว่า 80 ปีที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่แปลกตรงที่เมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้วจู่ๆมะพร้าวต้นนี้ก็มียอดที่หงิกงอและหลุดร่วงลงมาก่อนจะงอกขึ้นมาใหม่เป็น3ยอด สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากและทั้ง3ยอดก็ออกลูกตามปกติเหมือนปลูกมะพร้าวต้นเดียวได้ถึง3ต้น ส่วนต้นมะพร้าวที่เคยปลูกอยู่ใกล้กันในสมัยนั้นอีก 4-5 ต้น เมื่อมีความสูงกว่าต้นมะพร้าว3ยอดเมื่อไหร่จะถูกฟ้าผ่าจนตายทุกต้นเหลือเพียงต้นมะพร้าว3ยอดเพียงต้นเดียว ทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำผ้าสีมาผูกและขูดหาเลขเด็ดกันทุกงวดโดยมีคนถูกหวยกันเป็นประจำหลายงวดติดจนมีการลงขันการสร้างศาลาหลังใหญ่ไว้ให้ส่วนงวดนี้มองเห็นเป็น 741 และ 747 ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ